ครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการสร้างกระดาน Padlet นะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือการกดเข้าไปที่ Make a Padlet หลังจากนั้นเลือกฟีเจอร์ที่ต้องการนะครับ ผมจะสาธิตฟีเจอร์ Wall นะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือการกดที่ Select รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกฟีเจอร์ที่เราต้องการ เลือกลักษณะที่เราต้องการ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบสุ่มแบบนี้มาให้นะครับ พื้นหลังของแต่ละท่านที่กดก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่จะปรากฏขึ้นมานะครับก็คือหน้าจอของการแก้ไขครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า modify นะครับ M O D I F Y modify ตัวนี้เนาะ modify ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราแก้ไขข้อมูลที่เป็นชื่อกระดานนี้ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ title ที่เขาตั้งไว้ให้เราเนี่ยเป็น my blood Padlet นะครับเราก็จะแก้ไขนะครับ เราก็เข้าไปแก้ไขที่ title นะครับ กด delete แก้ไขไป กระดานตรงนี้เราอาจจะใช้คำว่า reflection นะครับ reflection หรือภาษาไทยก็พิมพ์ได้นะครับการสะท้อนนะครับ อาจจะให้นักเรียนสะท้อนการเรียนรู้นะครับของตนเองในแต่ละวันก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งประเด็นคำถามให้ผู้เรียนก็ได้นะครับนอกจากนี้นะครับพอเราตั้ง title เสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะสร้างคำอธิบายได้อีกนะครับว่าเราต้องการให้นักเรียนจะทำอะไรนะครับ ก็จะไปที่ช่อง description หรือว่าคำอธิบายนั่นเองนะครับ เราอาจจะเขียนอธิบายให้นักเรียนว่าให้นักเรียนเขียนสะท้อน ผลการเรียนรู้ในวันนี้นะลักษณะนี้นะครับนี่ก็คือเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มเติมไอคอนนะครับ ซึ่งไอคอนเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ที่ใกล้ๆกับ Title นะครับ เดี๋ยวพอลองกดดูนะครับ ผมกดตัวหน้าหัวใจตรงนี้นะครับ ก็จะไปปรากฏที่มุมบนนะครับ ซ้ายมือนะข้างๆกับ Title นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกไอคอนได้หลากหลายมากเลยนะครับ เป็นรูปสัตว์ เป็นผลไม้ เป็นอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ เป็นรูปธงอะไรก็สามารถที่จะเลือกได้ หรือถ้าไม่ต้องการไอคอนก็ปิดปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการก็เปิดปุ่มตรงนี้ แล้วก็เลือกไอคอนที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือไอคอนเนาะต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนพื้นหลังหรือว่า wallpaper นะครับ ก็จะไปที่หัวข้อ appearance นะครับ appearance เนาะ ไปเลือกที่ wallpaper ครับ เลือก wallpaper ก็จะมี wallpaper หลายลักษณะเลยนะครับ ลักษณะแรกก็เป็น solid color นะครับ ก็จะเป็นสีพื้นธรรมดานะครับ ก็จะมีหลายเฉดสี ทั้งสีพาสเทล สีสด สีเข้ม สีอ่อนมีหมดเลยนะครับหรือไม่ชอบอาจจะชอบแบบ gradients ก็คือมีการไล่ลำดับสี มีการไล่สีเป็นเฉดสีนะครับ แค่กดลงไปก็จะเปลี่ยนลักษณะกระดานของเราให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือต้องการเป็น texture หรือเป็น pattern นะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เป็น texture แบบลายใบไม้ เป็นลายอิฐนะครับ เป็นลายใด ๆ ก็ตามนะครับ ขึ้นอยู่กับคำถามหรือว่าต้องการจะให้ wallpaper นะครับเป็นสื่อถึงอารมณ์นะครับของคำถามด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ หรืออยากจะได้เป็น picture นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ picture ก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะปรับได้ตามความต้องการของเรา อันนี้ก็คือ wallpaper นะครับถ้าเลือกเสร็จแล้วนะครับ เลือกเสร็จแล้ว หรือถ้าอยากจะได้ wallpaper อื่นๆนะครับ ก็สามารถไปที่ search image ไปที่ upload ซึ่งถ้าเป็น upload ก็สามารถที่จะเอาภาพในเครื่องของเราเนี่ยนะครับโหลดลงไปเป็น wallpaper ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือจะถ่ายภาพใหม่ หรือว่าจะไปเอาลิงก์ของภาพมา หรือว่าจะเป็น wallpaper ที่เราวาดเอง ทั้งหมดนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรืออาจจะปรับให้ wallpaper ข้างหลังเนี่ยเบลอนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการปรับ wallpaper นะครับอันนี้ถ้าเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็แนะนำให้ปรับเพียงแค่เล็กน้อยไม่ต้องปรับอะไรมากมายนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ color scheme นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ถ้า color scheme เป็นสีขาวหรือเป็นสีดำ อันนี้จะแตกต่างกันเวลาที่เราสร้าง เวลาที่นักเรียนเนี่ยมาสร้างคอมเมนต์เป็น post it แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีการโพสต์แล้วจะปรับ color scheme เนี่ยทำยังไงนะครับ ต่อไปก็จะมีฟอนต์ให้เลือกอยู่นะครับ4แบบพื้นฐานแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เนาะอ่ะก็สามารถที่จะเลือกปรับได้ตามความชอบ ความสนใจ ความถนัดนะครับ หรือสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการปรับนะครับ ทีนี้เวลาที่เราให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาโพสต์นะครับ แสดงความคิดเห็นในหัวข้อต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับนะครับการโพสต์ได้นะครับ การโพสต์อันแรกก็คือ attribution นะครับ ก็คือจะแสดงนะครับชื่อของผู้เขียนเหนือโพสต์นะครับ ก็จะถ้าเกิดว่าปรับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือจะแสดงเลยว่าใครเป็นคนเขียนชื่อ ใครเป็นคนเขียนโพสต์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากิจกรรมของเราเนี่ยไม่ต้องการจะทราบชื่อ อาจจะเป็นกิจกรรมให้นักเรียนทายว่านี่คือภาพของใคร คือรูปของใคร คือคำอธิบายของใคร คือลักษณะของใครนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นกิจกรรมในนี้ได้นะครับ โดยไม่ให้แสดงชื่อ แต่ถ้าอยากจะให้แสดงชื่อ อยากจะรู้ว่าเนี่ยเป็นคำสะท้อนของใคร ก็สามารถกดที่ attribution ปรับให้เป็น ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลักษณะของการเรียงโพสต์นะครับ new post position นะครับ ก็คือตำแหน่งของโพสต์ล่าสุดเนี่ยจะขึ้นในตำแหน่งไหนนะครับ ให้ตำแหน่งของโพสต์ที่เพิ่งโพสต์เนี่ยแสดงเป็นอันดับแรกไหม หรือโพสต์ที่เพิ่งโพสต์แสดงเป็นอันดับล่าสุด อันนี้จะแสดงก็ต่อเมื่อมีการโพสต์นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นความต้องการของเจ้าของกระดานเองก็ได้นะครับ ว่าต้องการให้โพสต์เนี่ย ที่โพสต์มาล่าสุดเนี่ยแสดงอยู่เป็นอันดับแรกหรือว่าอยู่อันดับท้ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็นอันดับแรกเพื่อจะได้เห็นว่ามีโพสต์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อไปคอมเมนต์ครับ ถ้าสมมุติว่ามีการโพสต์เข้ามาแล้วจะมีการ ปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนที่โพสต์กับคนอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดให้มีการคอมเมนต์ภายใต้โพสต์เหล่านั้นได้นะครับ นอกจากคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมี reaction ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะตั้งให้เป็น like เป็น vote เป็น star หรือว่าเป็น grade นะครับนะก็สามารถที่จะเลือกได้ อันนี้ก็คือกดไลค์กดหัวใจ กด vote นะครับ กด star หรือว่าการเกรด เกรดก็จะเลือกได้ว่าจะให้เกรดเท่าไหร่นะครับ ก็คือเป็นการให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งคะแนนที่มากที่สุดก็คือ ก็ตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ เราก็พิมพ์ตรงนี้ลงไปว่าเราอยากจะให้มากที่สุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ผมก็ตั้งไว้ให้แค่ 10 นะครับ ถ้าสมมุติจะเกรดเนาะ แต่อันนี้ผมอาจจะตั้งไลค์ธรรมดาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการติดตั้งนะครับ ทีนี้ content filtering นะครับ ก็คือการกรองเนื้อหาที่จะเข้ามาสู่กระดานนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอะกลัวว่าสิ่งที่เขาจะโพสต์เนี่ยอาจจะล่อแหลมนะครับ อาจจะสื่อไปในทางที่ไม่เหมาะสม ก็สามารถที่จะขอ require approval ได้นะครับ ก็คือขอดูก่อน ขอให้ moderator หรือว่าเจ้าของกระดานเนี่ยดูก่อนว่าคุณโพสต์เป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะตั้งตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้คนที่เป็นเจ้าของกระดานก็จะต้องคอยอนุญาตตลอดเลยนะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยโพสต์ต่างๆ ก็จะไม่ไปแสดงบนกระดาน นะครับ หรือว่า filter profanity นะครับ ก็คือเป็นการ ระบบเนี่ยจะแทนที่คำที่ไม่เหมาะสมโดยอัตโนมัติเลย อย่างเช่นแบบพิมพ์คำที่หยาบคายมานะครับ เขาก็จะหาคำอื่นเนี่ยมาแทนให้ทันทีเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดโหมดตรงนี้ได้ เห็นไหมครับว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคเนาะ ตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่ากระดานของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเราก็กด next ครับ กด next ปุ๊บนะครับ เราก็อาจจะเริ่ม start post เลยนะครับ ทีนี้วิธีการโพสต์นะครับ ก็อยากจะให้สังเกตที่เครื่องหมายบวกที่มุมล่างขวามือนะครับ ด้านจอตรงนี้น่าจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เป็นสีชมพู แล้วก็มีเครื่องหมายบวกเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็คือกรณีที่เราต้องการจะโพสต์นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมตั้ง color scheme เนี่ยเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแสดงหน้าจอเป็นสีดำนี้นะครับ เราก็ เขียนนะครับสิ่งที่ได้สะท้อนเนาะนักเรียนก็จะเขียนก็จะโพสต์เป็นลักษณะเดียวกันกับเราเนี่ยแหละนะครับเรียนรู้การสร้างกระดานสนทนาออนไลน์ นะครับลักษณะนี้เนาะพอผมโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ามีการให้กดปุ่มหัวใจ ซึ่งเมื่อกี้เราตั้งค่าเอาไว้นะครับแล้วก็มีการแสดงชื่อนะครับชื่อของคนที่โพสต์นะครับไว้ด้านบนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะมา add comment ได้นะครับลักษณะนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับเขาก็จะมี interaction มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างนักเรียนกับนักเรียนแล้วก็นักเรียนกับครูด้วยนะครับปุ่ม 3 ปุ่มนี่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะแก้ไขโพสต์ได้ นะครับจุด 3 จุดตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะพาเราเนี่ยนะครับไปแก้ไขได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีของกระดาษ Post-it ของเขานะครับอันนี้ก็คือเขาสามารถตั้งเองได้ แต่ว่าเราตั้งเป็นแบบ พื้นฐานเอาไว้เป็นสีดำอะไรเงี้ยนะครับแต่เขาเองก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีกระดาษ Post-it ของเขาได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้กระดานของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าเกิดอยากจะ edit post นะแก้ไขโพสต์นะครับก็ นะครับตรงนี้ก็จะจัดการให้เราเรียบร้อยเลยนะครับนอกจากนี้ก็สามารถที่จะ copy post ได้ expand post ก็คือขยายให้กว้างขึ้นนะครับหรือว่า delete post ก็คือลบโพสต์นี้ออกไป ถ้าสมมุติไม่ถูกใจไม่พอใจนะครับหรือว่า transfer post ก็คือส่งโพสต์นี้ออกไปนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะของกระดานเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกระดานที่เป็น wall นะครับพอเรามีการโพสต์เพิ่มนะครับก็จะปรากฏขึ้นมานะครับผมขอพิมพ์แบบทั่ว ๆ ไปง่ายๆนะครับเร็วๆ เพื่อจะได้เห็นว่าโพสต์ที่เข้ามาใหม่ก็จะปรากฏทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจะโชว์ให้ดูว่าโพสต์ที่ผมตั้งค่าไว้เมื่อกี้มันจะแสดงผลแบบไหน นะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับโพสต์ที่ขึ้นมาใหม่ก็จะปรากฏที่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็มุมบนด้วย นะครับถ้าเกิดว่าหมดแถวหนึ่งแล้วล่ะทำยังไงนะครับหมดแถวหนึ่งแล้วก็จะ ขึ้นแถวที่ 2 ใหม่นะครับโดยโพสต์แรกก็จะ ถอยลงมานะครับเป็นแถวล่างลงมานะครับเราก็จะได้เห็นว่า ลำดับของคนที่เพิ่งโพสต์เนี่ยก็จะมาอยู่ทางด้านบนนะครับแล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็กระดานต่อๆไปก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ก็อยู่ที่การตั้งค่าของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้เนาะทีนี้สำหรับบางคนนะครับที่พอทำแล้วไม่ขึ้นแสดงนะครับหน้าจอปรับแก้เมื่อกี้นะครับก็ให้ไปสังเกตที่มุมบนขวามือตรงนี้เนาะก็จะมีเครื่องหมายหัวใจ มีเครื่องหมาย remake มีเครื่องหมายแชร์มีเครื่องหมาย เป็น เป็นเฟืองนะครับ แล้วก็มีจุด 3 จุด แล้วก็มีภาพนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่เราตั้งเอาไว้ตอนที่เรา sign up เข้ามาใช้ Padlet นั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ remake หรือว่าทำกระดานนี้ใหม่นะครับต้องการโจทย์นี้เลยแต่จะทำอีกห้องนึงนะครับ ก็กด remake ก็จะขึ้นกระดานใหม่ขึ้นมา หรืออยากจะแชร์ออกไปนะครับเดี๋ยวเราจะมากดปุ่มแชร์ให้ดูด้วยนะครับ หรือตั้งค่าตรงนี้ครับนะครับ ให้คุณครูไปกดที่นะครับเครื่องหมายที่เป็นฟันเฟืองเราก็จะเห็นหน้าจอ modify เมื่อกี้ที่เราปรับกันนะครับ นะครับ หรือจุด 3 จุดก็จะให้ความช่วยเหลือเรานะครับ มี help มีกด like มี remake มี enter full screen enter full screen ก็คือกรณีที่อยากจะโชว์หน้าจอนี้นะครับ ให้นักเรียนเห็นเต็มหน้าจอเลยนะครับก็จะ enter full screen invite people ก็ชวนคนอื่นเข้ามากรณีที่เรามี contact อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ มีอีเมลของเขาอยู่แล้วก็สามารถทำได้ หรือว่าอยากจะแชร์นะครับ export กระดานนี้ออกไปนะครับ ต้องการที่จะเก็บผลข้อมูลนะครับที่พวกเขาพิมพ์โพสต์เข้ามาเอาไว้นะครับ เพื่ออาจจะเก็บข้อมูลเอาไปทำวิจัย หรือว่าเอาไปสังเกตการเรียนรู้ของผู้เรียนหรืออาจจะปริ้นก็ได้ หรืออาจจะไปที่ modify ก็คือไปอีกปุ่มหนึ่งก็สามารถทำได้ change format ก็คือไม่ต้องการ wall แล้วแต่อยากจะไปได้อย่างอื่น อาจจะไปได้ timeline อาจจะไปได้แบบ map อะไรก็ว่ากันไป หรือ clear post นะครับก็คือที่โพสต์มาทั้งหมดนี้ไม่ต้องการใช้แล้ว สมมุติว่าผมสอนห้องหนึ่ง กระดานหนึ่งเต็มละ ผมต้องการเอาไปใช้ห้องอื่นต่อ ผมเก็บข้อมูลผม export ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ผมต้องการใช้กระดานนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเพิ่มกระดานใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ฟรี เราก็จำกัดใช้อยู่ได้เพียงแค่ 5 กระดานเท่านั้นนะครับ เราก็จะลบนะครับ ซึ่งข้อดีของ Padlet ก็คือเขาจะถามเราก่อนว่าเออเราจะลบจริงไหมนะครับ คือจะไม่ให้แบบกดปุ่มเดียวแล้วลบออกไปเลย แต่จะให้เราใส่รหัสครับ วิธีการลบก็คือใส่รหัสลงไปเลยครับ 8616 นะครับ 8616 ซึ่งการลบแต่ละครั้งก็จะมีรหัสที่ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากดแล้วเราก็สังเกตดูว่าเป็นตัวเลขอะไร แล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไปตามนั้นก็จะลบเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกระดาน Padlet นะครับ กระดาน Padlet เมื่อสักครู่นี้เนาะ เราก็สามารถที่จะใช้กระดาน Padlet ตรงนี้นะครับในการจัดการเรียนรู้ได้เลย